มันในช่วงต้นฤดูกาลมันมีเวลาให้ปรับปรุงอีก ใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน
มีแต่คนพูดประตูเรามีมือแล้วนี่
ซึ่งไม่ได้เห็นมานานแล้ว
เขาไม่ดื้อที่จะเล่นแบบเดิมที่มันเคยจะแบบ
อ่ะ เริ่มเกมมานะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าเราน่าจะนึกภาพกันออกแหละว่านี่น่าจะเป็นเกมที่ซิตี้เนี่ยเป็นรองอาร์เซนอลอย่างชัดเจน แล้วก็ไอ้ที่เราคุยกันว่าแผนการรับแล้วโต้เนี่ยน่าจะมีให้เห็นกันบ้างในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ย ก็ไม่คาดคิด ว่านี่คือแผนหลักของแผนนี้เลย เพราะว่าซิตี้เนี่ยปล่อยให้อาร์เซนอลครองบอล อย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะจะใช้คำว่าอย่างเดียวเลยก็ได้ ปล่อยให้อาร์เซนอลเล่นเกมที่อาร์เซนอลต้องการแล้วซิตี้ก็รอสวน เป็นไม้เด็ดอย่างหนึ่งในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็กลายเป็น เออร์ลิง ฮาแลนด์ ฟิลโฟเดน แล้วก็เทียนี่ไรเดอร์นะ ช่วยกัน place บอลออกมา แล้วฮาแลนด์เนี่ยดีดบอลออกจาก วงล้อม เทียนี่ไรเดอร์พาบอลขึ้นมาก่อนที่ฮาแลนด์จะขึ้นมารับบอลในกรอบเขตโทษ จบสกอร์ด้วยเท้าขวาผ่านมือลาย่าเข้าไปซิตี้ขึ้นนำ1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 9 นะครับ ตลอดทั้งเกมนะครับทุกคนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอลไปทั้งหมด 33% นะ อย่างที่รู้กันว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยครองบอลน้อยที่สุดตลอด 600 เกมในอาชีพของแกนะ อีกหนึ่งเกมที่เคยครองบอลระดับนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พลิก จะใช้คำว่าพลิกก็ไม่ได้สวนกลับเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ในปีทริปเปิลแชมป์นะครับ นั่นคือเกมล่าสุด แล้วก็เกิดขึ้นอีกครั้งในเกมนี้นะ มาเริ่มกันที่เรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับ เรารู้สึกว่า bad energy กันเยอะแล้วในช่วงชั่วโมงแรกมาที่คนนี้เลยดีกว่า นี่
อืมอ่ะ
จีโจ้ ดอนนารุม่า เผื่อใครไม่ทราบนะครับ เมื่อวานอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสได้เตะมุมตลอดทั้งเกมเนี่ย 11 ครั้งนะ ถ้าแทนจำตัวเลขไม่ผิด น่าจะ 11 ครั้งนะครับ นี่ไง corner kick 11 ครั้ง ช่วงครึ่งแรกเนี่ยบอกเลยว่าดอนนารุม่าเนี่ยหมดจดมากนะ แทนรู้สึกว่า ไม่รู้อะไร ไม่รู้อาร์เซนอลเขาตั้งใจจะเล่นแผนไหนละ แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ย ดอนนารุม่าแม่งทำให้มันดูไม่อันตรายได้เกือบทั้งหมดเลย โอเคในช่วงครึ่งหลังพอมันเริ่มแบบเปลี่ยนสูตรบ้างแล้วอะไรบ้างแล้วก็ดูจะมีปัญหามากขึ้น แต่ว่าก็ แทนว่ามันก็ยังดูอันตรายน้อยกว่าอาร์เซนอลปกตินะ
เห็นด้วยครับ
ตลอดทั้งเกมก็เซฟสวยๆ 2-3 ดอก มีเซฟลูก ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเอเซ่มั้งครับ ลูกยิงไกลที่ยิงแหวกแนวรับมา นี่ โอ้โห มีแต่คนพูดประตูเรามีมือแล้ว นี่ <chuckles>
คือจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าเกมเนี้ย สื่อหลายๆสำนักหรือแม้กระทั่งแบบพวกเรากันเองอ่ะก็ตีไว้สักแบบ 60-70 อ่ะก็คงแบบชนะยากไม่ได้หวังว่าจะแบบต้องมาแบบเอา3แต้มถึงถิ่นอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่ผ่านมาแล้วก็แบบจบไม่สวยอะไรเงี้ยเนาะเราก็คงจำกันได้แต่แบบพอมันได้เริ่มเกมแล้วเนี่ยซึ่งไอการเล่นแบบเนี้ยผมว่ามัน มันให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่สำหรับการดูซิตี้ของผมมาก ปกติเราจะดูแบบครองบอลกดใส่คู่แข่ง เจาะไม่เข้าถ่ายไปถ่ายมาซ้ายขวาซ้ายขวา อันนี้เหมือนแบบตั้งใจโยนให้แบบคู่แข่งเล่นไปเลยแล้วก็สวน ผมมาอยู่ในบรรยากาศที่แบบดูบอลกับพวกชูแทนแล้วก็เพื่อนๆซิติเซนเนาะมันแทบจะเป็นมุม positive อย่างเดียวเลยไม่มีใครแบบเอ้ยทำไมเล่นรับวะแบบทุกคนเหมือนแบบเฮ้ยน่าสนใจเล่นงี้แบบดูโอเคจังเลยนะอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนแบบเขาไม่ดื้อที่จะเล่นแบบเดิมที่มันเคยจะแบบเหมือนขัดใจแฟนบอลนะนึกออกไหมอันนี้คือแบบเข้าใจง่ายกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลกว่าเดิมจนแบบมันก็มาได้ประตูค่อนข้างเร็วซึ่งอันนี้ผมว่าแท็กติกทุกอย่างมันถูกวางมาไว้เกือบจะถูกต้อง 100% แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของรายละเอียดในเกมที่แบบโอเคผลการแข่งขันเราไม่ได้ตามที่คาดหวังแต่ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอาทิตย์ที่ผ่านมามันคืออาทิตย์ที่ยากที่ทุกคนแบบคิดว่าโอ้โหเชี่ยแม่งจะแพ้แบบ3นัดรวดเลยหรือเปล่าวะตั้งแต่ยูไนเต็ดนาโปลีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยชนะ2เสมอ1ในเกมที่เกือบชนะถ้าเกิดว่าเวลาหมดเร็วกว่านี้แค่3นาทีเราจะเป็นผู้ชนะแล้วคว้า3แต้มอ่ะผมว่ามันไม่แย่เลยนะจริงๆทุกคนไม่ต้องแบบเอ้ยทำไมเราเล่นรถบัสหรืออะไรเงี้ยผมมองว่าแบบมันคือแท็กติกที่เราวางกันมาแล้วเราทำมันได้เกือบจะสำเร็จอะไรเงี้ย มันต้องแบบชื่นชมหัวจิตหัวใจของผู้เล่นที่เขาไม่เคยเล่นเกมรับแบบเนี้ยกันมาก่อนนึกออกไหมปกติเราไม่ได้เล่นกันแบบนี้แต่ว่าเขาพร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็ทำให้ทีมมันดีขึ้นแล้วเก็บผลการแข่งขันที่จำเป็นได้ผมว่าสิ่งเนี้ยมันน่าชื่นชมไม่ว่าจะทั้งนักเตะหรือว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แบบยอมลดอัตราของตัวเองลงมามวลรวมผมเห็นมุมบวกหลายๆอย่างในเกมนี้นะรู้สึกว่าโอเคประมาณนี้แล้วกันครับ
คือพี่ว่านะท้ายสุดอะมวลรวมมันมีอะไรดีๆเยอะมากเลยนะเหมือนที่ไอ้กัปตันเหมือนที่ไอ้นิกมันเขียนในเพจอะผมคิดว่าเมื่อวานมันเป็นการเล่นเหมือนตอนปี 2023 มากกว่า มันก็เล่นทรงนั้นอะโต้กลับ รับแล้วโต้ซึ่งไม่ได้เห็น มานานแล้ว นะครับ โอเคอ่ะท้ายสุดอ่ะ คือตอนท้ายเนี่ยที่มันมีแต่ตัวรับหมดเลยเนี่ยหนึ่งสิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือมันเจ็บกันจะชิบหายหมดแล้วนะครับสองคือล้าด้วยถึงมีต้องเปลี่ยนอ่ะโฟเดนเนี่ย ถามว่าเมื่อวานโฟเดนมันเล่นออกไหมดูดิ
<chuckles> มันสาดบอลอย่างเดียวอะ
ช่วยเกมรับอย่างเดียวเลย
ใช่
ใช่
<chuckles> แต่แทนว่านะรอเถอะครับไอ้ Park the Bus เนี่ยแทนว่าเดี๋ยวพอไอ้พวก แบบเชกี้หรือว่าจะเป็นไอ้
มามูช
ไรเดอร์อะไรเงี้ยแก๊งนักเตะใหม่ๆอ่ะที่เป๊ปซื้อเข้ามาพอวันใดวันหนึ่งมันเล่นแบบที่เป๊ปอยากให้เล่นได้อ่ะ เขาก็จะไม่กลับมา Park the Bus แบบนี้หรอกครับโอเคมันอาจจะเป็น part หนึ่งของเกมได้แต่เขาก็จะไม่เล่นใส่อาร์เซนอลแบบนี้อีกแล้วอ่ะอย่างที่เราเคยเห็นกันว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเคยพ่ายให้กับเรอัลมาดริดด้วยการ แบบเล่นได้ไม่เต็ม 100% ใช่ไหม กลายเป็นว่าพอเขาเจอมาดริดอีกรอบเนี่ย เขาแก้ปัญหาไม่ใช่การเปลี่ยนแผนนะครับ กลายเป็นว่าเขาทำแผนเดิมให้มันเต็ม 100% แทน ซึ่งแปลว่าแทนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ก็ยึดมั่นถือมั่นในวิธีของตัวเองพอสมควร สิ่งที่เพิ่มมาในตอนนี้คือโอเคเขามีความยืดหยุ่นมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวแทนว่าเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม สำหรับคนที่ชอบให้ครองบอลเล่นแบบทีมใหญ่ ไม่ต้องห่วงหรอก ซิตี้ อย่างน้อยก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ย เขาจะไม่ turn ตัวเองไปเป็นโค้ชแบบเน้นผลเหมือนคอนเต้เหมือนมูรินโญ่อะไรอย่างเงี้ยหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเขาอะ สุดท้ายแล้วถ้าเขาทำแล้วเขาไม่สนุกกับการทำอาชีพ เฮดโค้ช ก็กลายเป็นเดี๋ยวเขาก็เลิกไป แต่นี่ที่เขาทำเพราะว่าเขายังสนุกอยู่ แต่แทนมั่นใจว่าไอ้การ park the bus แบบเนี้ย ไอ้คนที่มัน <tsk> ชอบการ control เกมเป็นชีวิตจิตใจแบบเป๊ป กวาร์ดิโอล่า เขาไม่ได้ happy หรอกครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญ เห็นรออยู่นานแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าว
นี่ไงฮา
สวัสดี
สวัสดี
แลนด์มา
ครับ
ครับสวัสดีครับเซอร์ไพรส์
พอดี
ฮาแลนด์มาแล้ว
เซอร์ไพรส์ แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมบิงโกจากบิงโกบอลไงนะครับผมสวัสดีครับ คือผมอะส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยมันก็ออกมาได้ดีที่สุดแล้วคืออย่างที่พี่ชูบอกผมนั่งดูทั้งไลฟ์เลย เราอะเกมเราเป็นรอง โอกาสที่เราจะชนะมันยากมาก แต่ว่าเปิดมาผมก็งงเหมือนกันนะกับ line up ว่ามันเหมือนเดิม เหมือนเดิมกับวิธีการเล่นที่มันออกมา ปุ๊บฮาแลนด์ยิงได้นาทีที่9ใช่ไหมครับยิงได้นาทีที่9ปุ๊บ พ่อผมอุดอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วครึ่งหลังพ่อผมก็ถอดพี่ผมออกเลยเหมือนว่าเขาจะอุดแล้วเนี่ยเขาเล่นแบบ City Bus 5-4-1 นะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ดีที่สุดสำหรับซิตี้แล้วณเวลานั้นครับ
อืม
มันในช่วงต้นฤดูกาลมันมีเวลาให้ปรับปรุงอีก ใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน ดูมันมาแบบค่อยๆดูนึกออกไหม
ที่คุณชนิตาเขาบอกว่ามันคือ stand-in ฮารันขายแอร์นี่หว่าผมเคยเห็นอยู่ใช่บ้านบิงโก
<laughs>
ใช่
บ้านบิงโกมันขายแอร์ครับ
ใช่ ใช่ใช่
ผมขาย
บ้านบิ
เหลืออีกสัก
แอร์ครับ
งโกมันขายแอร์
ตัวไหม
พี่พูดเรื่องฮาแลนด์ไปยัง
เรื่องไหนเอ่ย
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วเหรอ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยอ่ะ
นี่อยู่ข้างๆนะมันจะมีกองหน้าคนไหนได้บ้างพี่ใน7วันแม่งยิง8ประตูกับ3แอสซิสต์อ่ะ
แฮร์รี่เคน
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้แฮร์รี่เคนยิง 16 ประตูแล้ว <chuckles>
ขอละ
คนกำลังจะเกิด
ถอดหูฟังเลย
คุมกำเนิดกันซะงั้น
เออ
คุมกำเนิดเฉย
ลองลงมาก็ฮาแลนด์ไง ลองมาพี่แค่จะเสริมสถิติบุนเดสลีกาเฉยๆ ดีนะวันนี้ไม่มีใคร โทษเรื่องเกมรับพี่เอกประตูที่2สักเท่าไหร่ คืออย่างแรกนะครับ เมื่อวานเนี่ยพอพ่อเขาเปลี่ยนตัวเรื่อยๆเนี่ย กลายเป็นว่าถ้าจะไม่ผิดเนี่ย สุดท้ายแล้วเซนเตอร์แบ็กเนี่ย น่าจะเพิ่มมาเป็น5 เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติใครเล่นเกมเนี่ย หรือแบบพวก FC Career Mode หรืออะไรก็ตาม ถ้าสมมุติเล่นเกมฟุตบอลเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าหลัง5เนี่ย คือนรกของการเล่นแบบ Offside Trap มากๆ เพราะว่าจำนวนของผู้เล่นที่จะต้องเช็คไลน์ให้พร้อมกันเนี่ยมันมีเยอะ
อืม
ดังนั้นยิ่งพี่เอกที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ต้นเกม
มันยาก
จังหวะมันก็ไม่ได้ซิงก์กับเพื่อนเนี่ย มันเหลื่อมมาแค่นั้นเนี่ยแทนว่าจริงๆแล้วมันโชคร้ายมากแล้วแหละมันก็ทำได้เต็มที่แล้วอีกอย่างหนึ่งแทนว่า2อย่างที่มัน perfect มากๆ1เลยคือเอเซ่หยอดมาน้ำหนักดีมาก2คือมาร์ติเนลลี่ลูกนั้นถามจริงเหอะ แทนไม่รู้ว่าให้มันยิงอีก10รอบมันจะยิงได้มุมนั้นอีกหรือเปล่า คือโอเคดอนนารุม่าอาจจะมี2จิต2ใจว่าจะออกไม่ออกสุดท้ายแล้วเลือกออกมาแล้วก็โดนยกข้ามหัวแต่แทนว่าสุดท้ายแล้วประตูที่2อ่ะ ถึงคุณจะมองว่ามันเป็นความผิดพลาดของซิตี้อ่ะแต่ว่า ส่วนใหญ่ๆเลยอ่ะมันคือความสุดยอดของผู้เล่นอาร์เซนอลนะ
อืม